สวัสดีค่ะโบตี้ ชัดเจนไหมอ่ะมันเหมือนมัวเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกๆคนจิรพัฒน์สวัสดีค่ะ ใครชัดเจนไม่ชัดยังไงบอกทีเนอะสวัสดีสุรกิจกินข้าวก่อนนะจ๊ะ โอ้ย สวัสดีอรวรรณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มัวก่อนมามัวเนาะ มันเหมือนมัวเลยช่วงนี้รู้เป็นเพราะไฟสวัสดีบุญรอดค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฮเลนาสวัสดีมองค่ะนิดหน่อยเนาะเออทำไม มันไม่ค่อยชัดมันเป็นที่เพราะกล้องหรือเปล่า มัวไหมสวัสดีค่ะ มัวก่อน สวัสดีค่ะเดี๋ยวเช็ดก่อน อืม สวัสดีเจ้า มันเหมือนมัวมัวอ่ะเป็นเพราะไฟค่ะเนาะ มากินข้าวเช้าเลย สวัสดีค่ะผักเหรอสตอนะสตอทอดเคยกินกันไหมเอ่ยสวัสดีค่ะอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนาะสตอทอดสตอทอดนะคะไข่เจียวชะอมแล้วก็ผัก ต่างๆนานา แล้วก็น้ำพริกถ้วยเบลเลอร์เลยค่ะ ข้าวนะคะก็มากินเลยดีกว่า เริ่มจากที่สวัสดีแม่จีน่าด้วยนะคะ ผักกินสตอทอด ชัดแล้วเนาะสตอทอดก่อนข้าวร้อนๆเลย สวัสดีค่ะน้องมนเนาะ บางคนมันก็ไม่รู้จักจริงๆนะสำหรับน้ำพริกมะอึก ทำเองค่ะ อืม สวัสดีค่ะ มะเขือ ต้ม สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีคุณแม่วิชนีด้วยนะคะ อืม ดีค่ะแนนซี่ ตอนนี้คือทานคนเดียวค่ะ น้องมอสสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโฟกัส สวัสดีนะครับทุกคน น้ำพริกมะอึกคือแบบว่า เปิดมืออร่อยจริงๆนะคะ กินกับผัก ไข่เจียวชะอมค่ะ ยังมานอนเจ้า ลูกชายชอบทานกับมือเหมือนกันเลย หิวมากคือเมนูโปรดเลย ลำเจ้า อืม สวัสดีพี่ดีดีค่ะสวัสดีกอฟฟี่ด้วยเนาะ วันนี้สตอทอดจ้ะ แล้วก็มีสตอดิบด้วย ทานข้าวกันนะคะทุกคน กระเจี๊ยบอันนี้ใช้กระเจี๊ยบลวกเนาะ วันนี้มามาดึกมาก อืม แครอทค่ะ สตอทอดอร่อยนะ ลำเลิศใครกินบ้างใครกินบ้างสตอทอด อืม สวัสดีน้องเอมี่ค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มาดึกมาก สวัสดีน้องวินด้วยเนาะ วันนี้มาไลฟ์พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวก็จะไปเรียกอ้อแอมากิน ใช่ ทานข้าวเช้าเลยค่ะ น้องมอนมึงข้าวยัง สตอทอดก็โอเคนะอร่อย ยิ่งถ้าย่างมันยิ่งจะอร่อยนะสตอทอด สวัสดีจากอังกฤษสวัสดีค่ะ น้ำพริกนี้ตำเผ็ดหน่อยเนาะ รสชาติได้อรรถรส ชอบมากมะเขือลวก แครอท เกมต้องอดใจนะไปฉีดสะโพกมา แบบสดก็มีจ้ะ สวัสดีจ้ะน้องอ้น มาเซเบล ไข่หน่อย ย่างมันจะหอมมากค่ะใช่ค่ะ ย่างแล้วมันจะหอมมาก บางทีก็กินได้เกือบทั้งเปลือกนะถ้าเป็นย่าง กำลังอยากกินปลาอินทรีเดี๋ยว ขอบคุณมากค่ะน้องเอโทรหาแม่ได้เลย แม่จำน้องเอได้ ทักแม่ได้เลยจ้ะขอบคุณมากนะคะ นี่มาไลฟ์เบาๆสักพักจะไปชวนน้องแอมาแล้ว พรุ่งนี้เช้าต้องไปตลาดซื้อผักมากินน้ำพริกบ้างแล้ว เลิกงานนานแล้วค่ะ น้ำพริกมะอึกแบบบ้านๆค่ะ เพิ่งลงวิธีทำไป กระเจี๊ยบลวก สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะนิสาก็สวัสดีด้วย พัสดีก็สวัสดีด้วยจ้ะ อืม มาค่ะมาทานกันทุกคนเลย เอสเธอร์สวัสดีจ้ะ ลำขนาดจ้าง น้ำพริกนี่กินกับมืออร่อยสุดแล้วค่ะ สตอ เม็ดย้ายใหญ่ ดู ลำเจ้า เผ็ดนิดนึงรสจัด สวัสดีค่ะทุกคน เที่ยวฝรั่งเศสเหรอคะ ต้องเก็บเงินกันยาวเลย อืม สาวสมุยมาสาวสมุยมา อยากกินมากน้ำพริกอืม มามามาค่ะ กินอะไรก็น่าอร่อยมาเองไปหมด ทำเองกินเองอร่อยเองค่ะ อืมสตอทอด อร่อย ลำขนาดเจ้า ไข่เจียวสแหมน้อย เดินไปเซเว่นแป๊บ หิว วันนี้แบบ มันเป็นอาหารบ้านนะเนาะ ก็ต้องกินกับมือเนี่ยละเข้าสุดแล้วค่ะ นะเห็นไหมไงเข้าสุดละขยำขยำไป จริงๆแล้วถ้ามีปลาทอดด้วยก็จะนัวเนาะ หิวใช่ไหม อืม พี่วายโยกินน้ำซุปหรือยังคะ น้ำซุปจากไหนอ่ะ เพราะอาหารนี้อร่อยที่สุด อาหารบ้านๆ อืม สวัสดีน้องต้นเจ้าหญิงองค์ทางการทานถึก เกือบเช้าเลยอ่ะ อ๋อ น้ำชุบ อ๋อ น้ำชุบหยำเนี่ยเหรอ มาไลฟ์แป๊บเดียวฮะ พอหอมปากหอมคอ เอฟ ซี ดูไบ อืม คือผักแน่นมาก เก็บไว้ได้หลายวัน น้ำพริก มะอึกค่ะ รู้จักมะอึกกันไหมเอ่ย ผักเยอะมาก เจออีกทีประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะ อร่อยค่ะ เริ่มแน่นแล้ว ช่วงนี้อ้วนขึ้น อืม ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ โอเคเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ใช่ รู้จักมะอึก คล้ายรูปมะอึกจะคล้ายๆเอ่อมะเขือ แต่รูปมันจะมีขนสีเหลืองๆพี่อังมาพัทยาละ น้อยคนที่ทำเมนูน้ำพริก อ๋อ ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าดีกว่าเนาะ วันนี้ไลฟ์สดแบบ หอมปากหอมคอค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะดารุณีสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าดารา